ทุกอย่างต้องเหมาะเจาะพอดี ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่ดี เลือกจุดยืนที่ดี เลนอยู่ในจังหวะที่ดีด้วย ในช่วงที่ดีของนัก golf มันก็สามารถได้รูปที่สวยงามนะครับ วันนี้เรามาถ่าย golf นะครับ เป็นการแข่งขันไทย LPGA เป็นของสมาคม golf สตรี วันนี้เป็นสนามที่ 5 ละ การแข่งขันที่สนาม Royal Hill วันนี้เรามาตามติดนัก golf ชื่อดังคนหนึ่งนะครับ คืออัธยาหรือน้องจีน ผมคิดว่าเป็น rookie ที่น่าจับตามองที่สุดสำหรับ golf หญิงตอนนี้
นี่เลนส์นี่มันต้องตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอพี่
ก็ข้อดีของเลนส์พวกนี้ก็คือช่วยให้เรารบกวนสมาธิของนัก golf ได้แล้วทำให้เราอยู่ค่อนข้างห่างจากตัวนัก golf เพราะว่ากีฬา golf เนี่ยมันมีความสำคัญมากเกี่ยวกับการใช้สมาธิสูงในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมีความสำคัญทุกครั้ง ถ้าเราไปกวนสมาธิเขาแม้แต่ครั้งเดียวมันทำให้มีถึงผลถึงการแข่งขันของเขาได้
ร้อนไหมพี่ร้อนไหม
ร้อนมากครับ สนามเขามันจะเป็นอย่างเงี้ย บรรยากาศจะแบบ ถ้ามีลมก็ลมเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีลมก็จะอบอ้าวนิดนึง ถ้าสนามเนี้ยถ้าไม่ได้ใช้รถ ถ้าเดินนะ โอ้โห สนุก
ถ่าย golf นี่มันยากยังไง
ยากตรงที่ว่าเราไม่สามารถกำหนดจุดที่เราอยากจะถ่ายได้ อย่างเช่นจุดตรงเนี้ย background สวย มีน้ำเราอยากให้ลูก golf มาตกเนี้ย ซึ่งโอกาสที่เราจะให้เป็นอย่างนั้นมันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นก็ต้องรอว่านัก golf แต่ละคนจะตีมาตรงไหน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาในแต่ละจุดเอาเอง golf มันเรากำหนดจุดที่เราจะถ่ายไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่างภาพจะต้องเป็นคนที่ ค่อนข้างสังเกตแสงสำคัญมาก เพราะฉะนั้น เราเดินมาถึงก่อนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าแสงมาจากทิศทางไหน แล้วก็ออกทางไหน background เป็นอะไร ต้องวาง position ให้เร็วก่อนที่นัก golf จะเดินมาถึงจุด แล้วก็ระยะ เราต้องเชี่ยวชาญ เราก็ต้องแม่นยำในการยืนระยะ หมายความว่าเราใช้เลนส์600เราอยากจะถ่ายเต็มตัวช็อตเนี้ย แล้วก็ background เป็นอย่างเงี้ย เราจะยืนตรงไหน ถ้าเราอยากจะถ่ายครึ่งตัวเราจะไปยืนตรงจุดไหน อันนี้สำคัญมากสำหรับช่างภาพ การถ่าย golf ผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างไง ก็ นัก golf ผู้ชายส่วนใหญ่จะค่อนข้างซีเรียส อาจจะเป็นเพราะว่า ฟังก์ชันของการถ่าย แล้วก็ บุคลิกและนิสัยของผู้ชายจะไม่ค่อยชอบถ่ายรูปอยู่แล้วนะฮะโดยบุคลิกของผู้หญิงก็ชอบถ่ายรูป เพราะฉะนั้นเห็นตากล้องเนี่ยไม่ค่อยตากล้องไม่ค่อยเป็นอุปสรรคสำหรับผู้หญิงเลยกลับเป็นการเสริมด้วยเขาเห็นตากล้องเขารู้สึกว่ามีกำลังใจในการตี สังเกตได้ว่านัก golf หลายคนเนี่ยพอเจอช่างภาพเนี่ยดูบางช็อตนี่ตีดีมาก จากที่ตีอาจจะตีไม่ดีมาเลย แต่ผู้ชายเนี่ยเห็นช่างภาพเนี่ยรู้สึก เป็นเหมือนตัวกวนตัวป่วนทำให้เขารู้สึกว่าเขาเสียสมาธิ เพราะฉะนั้นช่างภาพเนี่ยอย่าไป จะคิดบางทีจะคิดแบบเข้าข้างตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คงใช้รูปแบบในการถ่ายหรือในการเข้าไปทำงานแบบเดียวกันทั้งผู้หญิงผู้ชายนะต่อให้เขารู้สึกว่าเราไม่ควรแต่เราก็ควรอยู่ใน position ที่ไม่ไปกวนนัก golf ของเขา ไม่ใช่คิดว่ามุมนี้สวย แล้วก็แต่ไปขวางทางเขาก็ไม่ควรเด็ดขาด สิ่งสำคัญของการถ่าย golf ก็คือจริงๆแล้วมันต้องเป็นองค์รวมทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ สภาพแสง สภาพสนาม แล้วก็แม้แต่ตัว player เองนะครับ ทุกอย่างต้องเหมาะเจาะพอดีนะครับสภาพบรรยากาศ location จุดตกหรือจุดที่เราจะต้องการถ่ายเนี่ยถ้ามันอยู่ในจุดที่มัน Impact พอดีเลยเนี่ยมันก็คล้ายๆนัก golf ที่ Impact ลูกออกไปแล้วก็ขึ้นไปบนกรีนแล้วพร้อมที่จะพัตต์ลง เหมือนกันถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่ดี เลือกจุดยืนที่ดี เลนอยู่ในจังหวะที่ดีด้วยในช่วงที่ดีของนัก golf มันก็สามารถได้รูปที่สวยงาม
ยังไงพี่ หมดพลังเหรอ
หิว ข้าวเช้าไม่ได้กินไง
แล้วสนาม golf นี่เขาไม่มีข้าวให้กินเหรอพี่
เขามีให้แต่นัก golf ช่างภาพมาไม่ได้เป็น official ก็เขาไม่มีคูปองให้ครับเขาให้แต่ข้าวกลางวัน อันนี้ก็เป็น อาหารของนัก golf ที่เขาแจกที่หลุมหนึ่งเราก็ไปขอเขามากินได้ครับ นะฮะมีประโยชน์กับข้าวอีกครับ